ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีครับเชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ครับ ที่โรงพยาบาลปัตตานีตำบลสบารังอำเภอเมืองปัตตานีจังหวัดปัตตานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางพาติเมาะสดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานพรอนันต์บุญวิกอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีสังกัดหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสี่ ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากการถูกลอบทำร้ายในระหว่างการปฏิบัติภารกิจพิทักษ์พื้นที่ในรูปแบบการจรยุทธ์ได้รับบาดเจ็บจากกระสุนถูกกระสุนบริเวณไหล่ขวาโดยขณะนี้นะครับเจ้าหน้าที่แพทย์ได้รักษาจนอาการหายปกติปลอดภัยแล้วนะครับซึ่งเหตุก็เกิดขึ้นในพื้นที่ของตำบลกานุดงอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาครับทั้งนี้การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้อย่างความปลาบปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของอาสาสมัครทหารพรานพรอนันต์บุญวิกอย่างหาที่สุดมิได้ครับ